มือใหม่เริ่มต้นขายปลาหมึกย่างอยากเปิดร้านขายปลาหมึกย่างเริ่มจากชิ้นส่วนไหนก่อนครับขายดีวันนี้ผมก็มีชิ้นส่วนแต่ละหมึกมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับจากประสบการณ์เมื่อก่อนที่ผมขายมานะผมเริ่มต้นจาก3ชิ้นส่วนนี้นะครับทุกคนฮะชิ้นส่วนแรกที่ทุกท่านเห็นจะเป็นคางนะครับเป็นคางหมึกหรือคอหมึกนั่นแหละครับทุกคนฮะแต่ผมใช้คอหมึกเปรูนะครับฟังดีๆนะครับสินค้าที่ผมใช้จะเป็นคอหมึกเปรูนะครับผมไม่ใช้คอจีนนะครับคอหมึกเปรูมันจะมาสวยนะครับมันจะมีอยู่3ชิ้นส่วนนะที่ผมแนะนำให้พี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านเนาะชิ้นส่วนที่2ก็จะเป็นปีกปลาหมึกนะครับตัวนี้เรียกตรงตัวนะครับคำศัพท์ที่เรียกในการซื้อขายนะครับปีกปลาหมึกนะครับทุกคนนะปีกปลาหมึกมันจะมาเป็นรูปแบบนี้นะวิธีการทำยังไงอยู่ในช่อง YouTube หมดนะครับนี่ครับปีกปลาหมึกราคาถูกมากนะครับราคา60กว่าบาทเองนะครับเนี่ยครับนี่ครับเป็นปีกปลาหมึกอีก1ชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนที่3นี่คือหนวดหมึกยักษ์นะครับหนวดหมึกยักษ์ก็เป็นหนวดหมึกยักษ์ตรงตัวนะครับไม่ใช่หนวดเบบีนะครับเรียกว่าหนวดหมึกยักษ์ตรงตัวนะครับหัวมันจะใหญ่กว่าหัวหนวดเบบีนะครับเรียกว่าหนวดหมึกยักษ์นะครับทุกคนฮะนี่ครับเป็น3ชิ้นส่วนนี้นะครับที่ทุกท่านสามารถลองเอามาทดลองเปิดร้านขายได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่ทุกท่านที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นขายอะไรดีขายชิ้นส่วนไหนดีวะพี่เนาะทุกท่านเนาะถ้าไม่มีชิ้นส่วนปีกไม่มีชิ้นส่วนหนวดหมึกยักษ์เริ่มต้นที่คางปลาหมึกตัวเดียวเลยครับทุกคนฮะเมื่อก่อนผมเริ่มต้นจากชิ้นส่วนเดียวนะครับไม่ได้มี3ชิ้นส่วนนะเริ่มต้นจากการขายลงเงินมีเงิน900 บาทเนี่ยไปซื้อคางปลาหมึกชนิดเดียวเลยนะครับขายนะครับทุกคนนะคางมันเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดนะครับสำหรับในร้านนะทุกร้านขายปลาหมึกย่างต้องมีนะครับทุกคนนะคางปลาหมึกเนี่ยครับเริ่มได้เลยครับตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะทุกคนเนาะเริ่มง่ายๆฮะเลิกให้ยากครับเนี่ยครับต่อมาก็จะเป็นปีกนะครับถ้าเราเพิ่มแล้วเนี่ยเราขายแล้วเราขายอยู่ตัวแล้วสินค้าเรามี 2-3 อย่างทีหลังเราค่อยเพิ่มสินค้าเราก็ได้ฮะทุกคนนะแต่ถ้าเริ่มง่ายๆผมแนะนำให้3ชิ้นส่วนนี้เลยนะทุกท่านนะลองดูนะครับลองดูมีคางปีกแล้วก็หนวดหมึกยักษ์นะครับคางปีกหนวดหมึกยักษ์